Omelet Kids Club.
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
แม่อูทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำไมไม่ขับรถไปต่อนะ
รถไฟมาแล้วสิ
มีอะไรมากั้นเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ้าเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทกำลังนอนกินนมแล้วตกใจเลยครับ มีอะไรมากั้นเราอยู่ตรงเนี้ยใครรู้บ้างครับเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร
ฮะ เขาเรียกว่าไม้กั้นรถนะครับเพราะว่ามันจะมีสัญญาณเตือนนะครับถ้ามีเสียงนี้เราต้องหยุดรถก่อนรอให้มีรถไฟผ่านไปก่อนครับเพราะว่าตรงบริเวณถนนตรงเนี้ยมันจะเป็นรางรถไฟ ตัดถนนไปนะครับเราอยู่ที่เส้นเอกชัยนะครับ รถไฟนี่ก็จะเดินทางไปถึงเมืองกาญจนบุรีเลยนะสุดเขต รถไฟสายมรณะวงเวียนใหญ่นะครับผมเพื่อนๆอยากไปเที่ยวก็ นั่งรถไฟที่กรุงเทพไปได้นะที่วงเวียนใหญ่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ารถไฟ หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วมันมีกี่โบกี้มันยาวหรือเปล่านะน้องเฌอเบ็ทตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่า <coughs> น่าจะยังไม่เคยเห็นรถไฟใช่ไหมเฌอเบ็ทหรือว่าเคยนั่งมาแล้ว
เคยนั่ง
เคยนั่งแบบทรมานมาแล้วครับคลิปเก่าๆ
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วโอ้ยดูดิคนเขาก็ถ่ายกันนะโหวิ่งไม่เร็วมากนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสถานีนะเรามานับกันดีกว่ากี่โบกี้ หนึ่ง สองสองตู้แล้ว มีกี่ตู้สามตู้ เริ่มเร็วแล้วเห็นไหม
สี่ตู้
สี่ตู้เอ๊ มีแค่สี่ตู้เองไม่ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นไหม มันสั้นจังอะโอ้ยมีแค่สี่ตู้เองนะครับนี่ไม้กั้นเขาก็จะยกขึ้นนะ
ดูดิดูไม้กั้น
bye bye รถไฟไปแล้ว bye bye นี่คือทางรถไฟนะครับก็ มาถ่ายให้น้องๆได้ดูกันนะครับแค่ทางรถไฟพ่อเอ็มก็ถ่ายมาให้ดูนะเผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเฌอเบ็ทกินนมต่อนะได้เห็นรถไฟแล้วนะ สวัสดีครับขอบคุณแม่อูด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับอู้ขับดีๆนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยดู Omelet Kids Club โอ้ยดู Omelet Kids Club ในรถได้ด้วยนะบ๊ายบาย